ล่วงไอ้ใหม่ล่วง
อ่ะเราไม่ล่วงได้ไงฮะ
ไอ้ใหม่ล่วง
ไอ้เหี้ยโดนยิง
ไม่อยู่ตรงนี้ก็ตกแน่เลยวะ มันพังหนึ่ง เกียร์ทำอะไรเนี่ย ได้มุมละได้มุมละ มุมนี้แหละดี
มารับก่อนมารับก่อน มารับก่อน
เอาแล้วลงแล้วหนึ่งบนเฮด
กูขอลงด้วย โอ้ยปักหมดเลย แต่เวทไม่ลงเลยนะยังไม่เห็นเวทลงเลย
เวทเขาอย่างนี้เขาต้องเบิร์นนาโนก่อนไงเขาเป็นแผน
โหลไอวินถ้าเวทแพ้มึงลงไปบัฟแบบกูปะ
ได้
แต่ลงไปบัฟเวทนะถ้าเวท
ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แบบนี้แหละเวทเขาต้องแบบนี้แหละ เวทที่ทุกคนต้องการ อยู่แต่บนรถห้ามลง
โอ้มันลงแล้วนะสองตัวมึงเห็นไหมน่ะ น้องรักมึงอ่ะน้องคีดอ่ะมึงดูดิมันวิ่งไปแล้วเนี่ยนั่นน่ะใต้นะใต้นะไอหัวหนูอ่ะ
แคสกูแคสได้ไหม
ไม่ไฟเลยวะ แต่วิ่งอยู่ตรงกลางอยู่นะ
รักกับแม่งไฟตรงไหนวะ
แล้วโอเชียนมันคือตรงไหนวะ
เออใหม่ใหม่ลาก่อนโอ้ยใหม่ตาย ไอใหม่ตาย
ไอที่ไปไหนหรอวะ
เคลียร์หน่อย
อุ้ยยังไงลองเอ็กโอ้
เฮ้ยอันนี้
ลองยังไงลองนี่จังหวะนี้มือปืนอุ้ยเอาแล้ว
สวยครับพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มสวยมากครับ
มึงรู้ไหมเขาบอกกูว่าเขาบอกในเพจว่ามึงจะมาไฟในเมืองหรือมึงจะมาไฟที่สระแก้วเขาบอก
เอาดีๆสระแก้วเลยเหรอ
เออเขาบอกกู
โอ้ยเฮียลง EMP เรียบร้อย
จังหวะนี้ไอที่ดูน้องมึงไงฮบ
เออเพชรคนนี้เพชรมึงรอดูนะ
ไอเพชรนะ
มาดูช่องกลางเลยครับเนี่ย
ผิว
ไม่รถกูลิง
ไม่หยุดได้เลยวันในวอลมึงลงทรงละ
ดูนะไอหัวหนูอ่ะ เด็กเพชรคนเนี้ย
ถ้าเกิดแพ้นี่ถ้าเกิดแพ้นี่จบแล้วปะ
ก็ไฟแพ้ก็เดี๋ยวกูลงไปบัฟไง
หมวกบังหมวกบังใครอะหมวกบัง
หมวกใครวะบังชิบหายเลยว่ะ
มาถึงแผนที่ลงเล่นไว้กัน4 คนแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
WS มาสุสานหน่อยครับ
เขาวาง EP กันทำไมอะวาง
บินจะตอม
พี่อย่าว่าเขาตอนเราก็ว่างอย่างนี้แหละ โอ้โหแบบ
ไม่โดนใครเลยนะ
มีภาพนะแต่ไม่มีภาพนะ
เอาฟังเดี๋ยวนี้ก็ตกเออตอนนี้ก็ตกชิบหายเลย คนในรถครับคนในรถพูดเนี่ย คนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ย
เวทหายไปไหนหมดวะ
ไอ้แบ็คนี่เก่งไอ้เนี่ยวาง EMP แบบโคตร
เวทหาย
กลางไฟเวทน้อยแสดงว่าปืนมันลดเยอะดิ
มีลงเวทนะ
มีสองอย่าง ปืนเยอะกับโดนเอาศพไปทิ้ง
กูว่าตรงนี้ถ้าเวทเยอะได้นาโนจะไม่เห็นหมดก่อน
เท่าไหร่โคบี้
ล้านนึง
เวทล้านนึงเหรอ
เอามึงดูก่อนไหมมึงดูก่อนเกมหนึ่งไหม
ไหนกิมจิ
เอาป่ะเอาป่ะมีใครเล่นกับผมป่ะ
กิมจิไหนกิมจิไหนอะเวลานึงเอาไหมรับไหม
ไม่
ผมเล่นได้
ไอ้คนพี่นู่น
ไม่มาก่อนสิ
เบสคุยกับใครวะ
เข้าใจเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
โอ้เสียเขาติดจัดเลยช่วงเนี้ย ติดสาวจัดเลย
ในวันเฮดโดนเหรออ๋อไอ้เหี้ย
ไปชุบได้นะ
ไม่จบเลยไม่จบเลยส่งอยู่ส่งอยู่ไม่จบไม่จบ นางมาแล้ว
ไหวปะวะ ปืนใครเนี่ยบนรถ
เบิร์นตาย
ดีไหม
นะเฮียเบิร์น แต่เบิร์นว่ะโอ้
เรียบร้อย
สวย
เขาบอกEMP อีกแล้ว
ตรงกลางมีแต่ดับเบิลเฮดวะ เฮ้ยลงแล้วเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว
เวทของจริงมาแล้วเวทของจริงเริ่มมาแล้วเฟส2นาโนทั้งหมดแล้วไง
ไม่เพื่อนมันไม่ได้ที่มันโดน EMP ลงเว้ยไม่ได้จะลงเลย
จะไปเห็นรอบนอกโดนนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเทียวไง
รอบนอกโดนนะ
ไอ้เหี้ยเจ๊ก
เชี่ยบาเลยสัสมันหลอก
ฮะ
ไอ้เอาเทปกูพูดนะเอา
เวทจริงเวทจริง
พูดนะกูแฉนะ
จะไปเห็นรอบนอก
โดนแรง
โอ้โห ดีเมดโดนว่ะทางเนี้ย เฮ้ย
สนเดี๋ยวก็ตายเหมือนกูเหี้ยตกไปตายเหมือนกู
พี่ยังเห็นดีเฮดเรียบ
หมาแก่มาติดหมาเด็ก
กูจะนี่นะกูจะเฮ้ยวันนี้วันจันทร์นะรู้ยัง
เพื่อ
วันนี้แจ้งให้ทราบนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเปิดรายการบีนะใครเล่าดีกูจะให้ล้านหนึ่งนะ
เยอะเลยเวทยังอยู่อีกเรื่องเลย
โอ้ยเหลือ
เงินรางวัลเยอะป่ะ
กูจะไม่เห็นชุบพี่หมดเลย
ผมมาดูอามีดซ้ำเพื่อนมาดูอามีดซ้ำตัวนอน
แต่ว่ามึงดูกันไหม
กูจะไม่เห็นเกิดหมดเลย
สวิตเบดอะแก๊งกูอะ
แล้วใครกระโดดลงไปข้างล่างนู่นวะ
สวิตเบดซ้ำอะแก๊งกูแม่งเพชรจัดอะ
อุ้ยซ้ำไม้เดียว
สด
ขอรู้นะว่าเทนะไฟเนี่ย
เออพี่ก็ลงได้พังเฮดเป็นคนรับป่ะ
โอ้ย
ว่างานนี้ไม่สวยว่ะ
ใครเลือนมาไอ้เหี้ย
ใครเลืออะไร
แม่เขาไฟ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  ออกมาออกมาเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาที่เดิม
กูได้ยินเสียงแฟนพี่นายกูได้ยินเสียงแฟนพี่นาย
ไอ้นายบอกใครด่ามันอ้วนอ่ะใครไปด่ามันอ่ะ
มึงกูเพื่อนมาดิมึงกูเพื่อนมาหน่อย
ใช่อ่ะพี่
โอ้โหเหี้ยตายหมดเลยเหรอเฮ้ยมึงช่วยเพื่อนหน่อย
เอามาเลย
หายเพื่อนตายหมดเลย
เราไป
ไม่สนจังวะไอ้เหี้ยดื้อจังอ่ะ
ไม่เราไม่ได้ชนมีแก๊งเงินชนแก๊งที่เขาไฟเนี่ยแหละ
ใครไปด่าแฟนไอ้นายอ่ะซวยดิ
เรียบร้อยนาโนหมดวะ ดีเอ็มเพชรนาโนหมดก่อนวะ โอ้โหแอร์ดำโดนกูยังไม่ตาย
เฮ้ยเวทคืนเวทคืนเวทคืน
โอนมา500,000เลยดีเอ็มกิฟ
แล้วนู่นใครอ่ะ
เวทคืนพี่เตียวเวทคืน
ใครเข้าไปในวงไฟอ่ะ
ก็ได้ก็เสียที่น้องก็ได้ก็เสียที่น้องจังหวะนี้ได้เอาดิ
เฮ้ยเขาพี่ไม่ได้
ไป500,000นี่หว่าพี่หมู
ก็ได้ก็เสียเลยน้องเชื่อในเวทเอาเลย
โคบี้เวทเจ้ากู
ไอ้โคบี้เอาดิเอ็ดดี้กันเอ็ดดี้กันเอาดิ
เป็นตาย สวยหยิบทัน
เวทตกรถหมดแล้วเวทตกรถหมดแล้ว
อุ้ยตรงกลางหายสอง
โอ้
มึงดูดิมึงดูเวทเหยียดหรือตรงกลางมึงเห็นไหมโคบี้มึงกล้ารับเลย
เปี้ยงหลับอุ้ยไม่แตก
วอก็ตัดนะอยู่
จะโดนอะไรไม่นี่ไม่โดนหรอก
แต่โคบี้ลงดิโคบี้
เนี่ยเวทกลับมาคืนแล้วเอามึงดูดิ เขาตกออกไม่ได้ด้วยเอาดิ
ในวันนี้ก็เยอะว่ะ
มันมีปืนเวทอยู่บนเขาอ่ะ
กินแต่ไม่ให้จบขวา
สี่สูสี่ยูปืนเวทแม่งจอดยิงฟรีนะ
จูสี่ได้ยังไงวะ
กล้าได้กล้าเสียเลยเอา
ปืนเวท
ก็ได้ก็เสียดิ ไอ้โคบี้มึงฟังกู
ไม่มันเล่นไปแล้วมันเล่นแล้ว500,000นะมันเล่นแล้ว
ได้
มันรับปากแล้วมันรับปากแล้ว
ไหวไหมนี่เวท
เวทดีจริงมันตั้งเวทดีจริงปืนเวทโคตรฟรีเลย
จริงเหรอวะไม่มองไม่ใช่วะ
เต็มเขาเลยมึงดูดิ
ว่ามันใช่
มองไม่ใช่วะแต่โดนเอาศพออกหมดแล้วไง
บอกว่าใช่
แดงคืนแดงคืน
แดงกลืนนะแดงกลืนนะ
เชี่ยวแดงไหลเชี่ยว
มึงดูจากเฮียเบิร์ดที่เฮียเบิร์ดหัวโล้นยังไม่โดนยิงเลย
ไหนอะเฮียเบิร์นอยู่ไหนเจ็ค
แดงไหลเชี่ยว
เขาพี่ดูเบอร์เขาพี่ไม่ไหวหรอกพี่อย่าหลอกตัวเองเลย
เขาชุบอยู่คนพี่น้องอย่าแผ่ว
เวทแพ้ได้เฮีย
ยัง
ในบอลนี่ในบอลเบสตอนนี้นะเอ้ยออกเลยเพื่อนออกเลยออกเลย
ทีมเพชรทั้งนั้นเลย
ในบอลเบสออกเลยเพื่อนออกเลยเพื่อน
ทำไมกูรู้สึกว่าศพเวทมันได้น้อยจังวะ4 ศพ 5 ศพเอง
ใช่ป่ะ
ไม่มันกระจายมันกระจาย
ดีดิเราอะไร
ออกเลยเพื่อนออกเลยเพื่อน
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วว่ะ
โอ้โดนแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีปืนล้อมนอกเลย
ปิดมาเลยว่ะตรงกลางกูพี่
แดงถึกจริงแดงถึกจริง
ไอโคบี้นาเจียนไอโคบี้นาเจียน
แต่ใครบอกปืนเวทยังอยู่วะไอ้เหี้ยยิงใครไม่ล้มเลยเนี่ย
ข้างหลังมานะเวทข้างหลังมายังไงยังไง อุ้ยเวทกลับมาคืนเวทกลับมาคืน
เฮ้ยโคบี้มันอาจจะมีชุบออก็ได้เหมือนที่เราเคยทำอ่ะ
เวทคือแดงแดงล่ำเลยเวทคือแล้ว
อุ้ยเวทขึ้นแล้วนะขึ้นรถแล้วนะกูเห็นนะขับออกแล้วเนี่ย
ไม่ล้มเลยนะตรงนู้นอะ
ไปรอชุบออมันไปรอชุบออไอโคบี้ใจเย็นน้อง
ปักอีกแล้วปักอะไร
บ้าเวทถือศพเล่นอยู่มึงเห็นป่ะ
ปัก EMP มีอีกไหมทางนี้ เวทวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้เพิ่งแคสเข้ามา ทำไงทำไงทำไงเพิ่งแคสเข้ามาทำไง ถือไม้ เรียบร้อยวะ
เอาฟังได้ใช่ไหมพี่เทล
เทลมึงจะเข้าไปฟังจริงเหรอเทลมึงจะเข้าไปฟังจริงเหรอเทล
พี่เทล
เทลมึงจะเข้าไปฟังจริงๆเหรอ
พี่เทล
ไปได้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 กูฟังอยู่กูดูอยู่เวทกำลังคืน
ไม่เดี๋ยวเขาต้องเอากลับมาเอารถฝั่งนี้มึงจะวิ่งไปฝั่งนู้นทำไมเล่าเดี๋ยวมันต้องเอากลับมาเอารถฝั่งนี้ สกอร์เป็นไงวะลืมดูเลย ว้ายดีเมตร30
มาหน่อยอย่าใกล้เกินเดี๋ยวรถ
ถ้ามันยังอุ้มศพแบบออกกลุ่มอย่างนี้มันโดนนะเฮียถ้าแบบเวทหลุดมาได้คนชุบอ
เวทได้แค่ไฟแรกไฟเดียวอ่ะ
เพื่อนเลยเฮียเรียกอย่างเดียว
ไปที่เหลือหลับ
ดูดิไม่เอาเพื่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบอยู่ไอ้โคบี้มึงอย่าเพิ่งแผ่ว
เวทชุบเวทลีเวท
โคบี้ไปกลับมาว่ะพี่
ชุบอยู่
คนเดียวเองนะ
คนเดียวก็พี่ได้พี่ก้าวโอ้โหดูดิ
ไม่จริงอ่ะคนเดียวอ่ะ
เป็นสองจากสองเป็น
คนเดียวเองนะ
อ้าวยืนเหม่อโอ้โหจบเลย
เกินหมดเกินหมดเวทเกินหมด
เกินหมดที่อะไรหลับแล้วนะยืนเหม่อหลับ
โอ้ยยุบมายืนเหม่อจบจบจบ
ไม่น่าจะโดนด่าว่ะหลังไม่อะรู้กันเลย
โอ้โหจบยุบมายืนเหม่อ
ชมพูนะ
เฮ้ยกูขอไปตรงนู้น
อันดาตรงนู้นเทพเชื่อกูอันดาตรงนู้นหน้าเราหน้าเรา
ไปดิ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 
ตรงนี้
แล้วงานดา
งานด่านะนี่งานด่านะ
เข้าในไฟได้นะ
เออใจเย็นใจเย็นเข้าไป
เป็นที่อะไรกูฟ้องเรื่องสงครามสัตว์ขอ
โอ้
อุ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวงานด่าเดี๋ยวงานด่า
คุณพร้อมไม่ใช่คุณหลุดเลยฮะ
เฮียขอตีนยัดปากพวกมึงที่ได้ไหมที่กระจอกไอ้สัตว์ควยทุเรศ
ยังกากเลยเฮียโอกาสพวกมึงเฮีย
ปล้นก่อนครับขอปล้นก่อนครับ
โอ้โหมันไล่ชนมันไล่ชน เฮ้ยเขาชุบอ๋อเหี้ยออกมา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  ออกมาออกมาออกมา
โอเคโอเคโอเค
ไม่หมดไอ้ด่า
งานด่า
ไอ้ด่าไอ้เหี้ย
โอ้ย
ปืนคุมปืนคุม
ชุบอ๋อจริงแต่ไม่มีปืนเลยนะปืนมีหรือเปล่า
มันชุบมามันก็กระจุกอะไอ้เหี้ยมันโดนปืนคนอยู่แล้วอะ
ปืนแม่งล็อกตำแหน่งเลยนี่หว่า
กูว่าเฮียเดียเห็นมันจะหลุดด่าพ่อว่ะมันบอก คือบอก มันบอกคือบอกหาเฮียอะไร
มันโม้มันพูดนะ
หลุดเลยฮะ
เออกูเบรกมาแล้ว
หลุดเลยฮะ
พูดจริงนะ
หมดแล้ว
จริงความพูดนั้นหลุดเลยฮะ
หมดแล้ว จะมาหมดแล้ว
มันเกิดตรงเยอะไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มีปืนเลี้ยงไม่มีปืนเลี้ยงทำอะไรไม่ได้
อย่าไปใกล้เกินเดี๋ยวโดนปรับ
เดี๋ยวชุบออกมาโอ้โหโดนเลย
เรียบร้อย หมดละจ้า
ผมว่าเราไปฝั่งนู้นไหม
ไม่ใช่ว่ะไอ้อดัมยังมีมาเชสองเลยอ่ะ
กูจะแตก โว้
วิเหี้ย เริ่มเหี้ยแล้วโทษทีวัยรุ่น โอ้
แฟนพี่นายเอาด้วยว่ะแฟนพี่นาย
ของพี่นี่แจ๊ดมากเลยของพี่เนี่ย
ยังเป็นแอดมินอยู่รถไหมเป็นครับโอ้ยห่อแล้วห่อแล้วอ๋อ
อ๋อไม่มีแล้วอ่ะ
เราข้ามไปตอนนี้เราจะโดน
แม่งหลอกไอ้โคบี้ดีใจไอ้เหี้ย
เวททุบมาไม่เกิน5 วิเฮียร่วง
ให้มันโดนยิงมันต้องมีปืนมาเลี้ยงไฟก่อนไว้ก่อนนะเนี่ยก่อนที่จะชุบออก
ปืนเขาหายหมดเลยอ่ะ
เออปืนมันต้องมาเซ็ตก่อนเว้ยเฮียถ้ามาชุบอะ